สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 24 พฤศจิกายน พศ 2566 มื้อนี้แม่ครัวได้เดินทางออกมาวัด ยังบ่ทันได้กลับขึ้นเมืออยู่เด้อค่ะเด้อ พ่อศักดิ์มื้อนี้พ่อศักดิ์เพิ่นว่าเพิ่นจะให้แนวทางล่างอย่างเดียว FC แม่สินหรือว่า FC พ่อศักดิ์ผู้ใดติดตามพ่อศักดิ์หรือว่าผู้ใดติดตามแม่ครัวสิได้เห็นเลข พ่อศักดิ์ล่างอย่างเดียวเพิ่นว่าจะเนี่ย ไปรับชมรับฟังน้ำกันเด้อค่ะว่าพ่อศักดิ์เพิ่นสิว่าแนวใด
ครับผม
ว้าบ่าวเฒ่ากำลังสัมภาษณ์ตักกับแม่หมูเปิดไหม
ไปเรียกตั้ง
เลขนานอน
เออ
หนึ่งยังล่ะ
เลขนอนนา
หนึ่งธันวา
ที่
ครับ
หนึ่งธันวาคมหกยังหกหกอยู่เนาะ
ครับผม
เอาอีกเอาอีก
ห่วยมันหลายแต่นี่ก็ได้
สิ้นเดือนทั้งว่าจะจะเป็นหกเจ็ดแต่พอ
เฮ้
คือว่าเลขนอนหน้าเลข
นอนไว้
เลขนอนกระเบียงดินี่
เรียกนอนเรียกนอนหน้า
ครับ
วิไลน้ำโชคมาเลยค่ะ
เอานะครับท่านผู้ชม ล่างนะพอเนาะสิบสิบล่างศูนย์หนึ่งสองสามห้าสิบล่างศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกหน่วยล่าง
จุดสากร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 
โอ้ศูนย์
อันจุดนี่หมายความว่าหยังพ่อ
เด่นแม่นบ่พ่อ
เด่นทั้งนั้น
แดงจึงครึ่งนี่เด่นทั้งนั้น
ชนกันศูนย์กับหนึ่งนี่พอสิบกับหน่วยเนี่ย
เด่นล่าง
เด่นล่าง
โอ้ เข้าแล้วล่ะพ่อตั้งแต่เขียนก็นอนเขียนป่านนี้
เนาะ
ครับบ่รอด
ป้าดคือมันจะศูนย์แต่พ่อของอีเลอยู่
อันเด้
ค่ะ
ก็เฮ็ดศูนย์ตัวบัดเฮ็ดสองได้บาดนี่
อืม
จ้ะ
อืม
เฮ็ดสอง
อันนี้สูตรล่างแน่นอนบ่เพราะสูตรล่าง
ล่างแน่นอนบ่ต้องเอาตัวนี้ ข้าม
ครับ
ตัวเด่น แค่นี้พอแล้วตัวเด่น
นี่ครับ ชุดล่าง โอ้
โอ้
โอ้ ตามดาว
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งนี่ได้สามดาว
แม่นบ่ล่ะพ่อ
นค่ะ
คือมายากแต่ศูนย์หนึ่งนี่
เบิ่งเอาเด้อ FC ศูนย์หนึ่งนี่เด่นกว่าหมู่
ดับ ดับคือบางหันคันที่ขาก็คือผ่า
คือขา
คือดับขึ้นสามเออเก้าศูนย์บางหัน
อ่า
อืม
คือเมื่อกี้เก้าศูนย์
เออเออ ดับคือกัน
อ่า
ครับ
เอาตาที่พ่อให้ผมนี่พ่อบ่ได้บ่ได้ขีดดับเด้
แมนแมนเออ
พ่อกับว่าเด่นอยู่เด้
เออ มันเด่นอยู่แต่ว่าจุดจุดหนึ่งไป
อืมแต่ว่า
มันมันมันดึงเท่านี้
อันนี่ อ่า
อืม
มีเท่านี้ครับเท่านี้วังหันงวดที่แล้ว
หาศูนย์กับหาเก้า อืม
ค่ะ
มีสองสองเม็ด
อืม เนาะ
เอองวดนี้ก็ที่พาคือกัน แต่ว่าบ่พา
อืม ครับ จะบ่ไปบนอีกบ่ล่างจะบ่ไปบนอีกบ่พ่อ
จะเด่นเลย บ่บ่บ่ บ่
แสดงว่าอัญ
บ่ไปบ่ไป
บ่ไปเห็นบ่
ญะล่าง
บ่ไปคือเก่าแล้วบ่คือเก่าแล้ว
อืม อ่าบ่
อืม
บ่คือเก่าแล้ว
อ่า เอา เอาท่านผู้ชมเอา
บ่คือเก่าแล้ว
เบิ่งน้ำกันได้อพี่น้องได้อเอา ชัดๆนะครับผม
ฟันไปเลย
อืม
ตัวละยี่สิบบาทฟันไปเลยล่างอย่างเดียว
อันนี้ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวครับ มีอ่า
ไม่ต้องกลับกลับถือว่าผิด
ครับ ตรงๆเล่นมาว่า
แมน
ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกสองหนึ่งสองสองหนึ่งนี่คือบติกน้ำ
บอ
บเด่นปานใดบ่
บอก็อยู่ในเคียคายคือเก่าคือเก่า
อืม ถ้าให้ตัดคือตัดศูนย์หนึ่งมันบ่นี่
แมน
ขีดหลายๆนี่
เออแต่ว่าเด่นบาน
แต่ว่าเด่นอืม
ถ้าตัดคือตัดศูนย์หนึ่งเด่นกันคือเด่นศูนย์หนึ่ง
งวดงวดนั่น อ่านในเบิ่งดูอ่านในฟังดูเด่นเด่น
เด่นเด่นทั้งนั้นล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
กลับถือว่าผิด
บัดเด้อ
เอ
เอาตับ
อาญาอาญาบ่อาญา
อ
อายะ
บ่น่ะ
ครับ
บัดนี้นี่คือสูตรพ่อซักนะคะ FC
อ่าไม่ต้องกลับถ้าถ้ากลับถือว่าผิด
แต่งวดที่สิบหกพุ่นเวย
อ่า
เออมวยก็สองสามงวดแล้วเนาะ
ถ้า
สองสามงวดแล้ว
ถ้ามาตัวกลับถือว่าไม่เข้า
ถือว่าไม่เข้า
ปานนั้นบ่พ่อ
แมน
ไม่
บ่แมนบ่บ่บ่ถือว่าเขาถือว่าผิด
ครับ ถือว่าผิดเลยโอ้เ
เออแต่ว่าเขาอยู่
อืม
ข้าอยู่
แต่ว่าถือว่าผิด
ถือว่าผิด
ครับ
เออถ้ากลับ
ครับโอ้
ถ้าออกตัวกลับถือว่าผิด
เอา
ท่านผู้ชมถ้าสิบสิบล่างของพ่อศักดิ์ศูนย์หนึ่งสองสามห้าเด้อเด้อครับผมสิบล่างนะครับ
เขาคือเก่า
หน่วยล่างศูนย์หนึ่งสี่ห้าหก
สี่ห้าหก
ครับ เด่นล่างจับให้หกคูนะครับผมสังเกตตัวที่พ่อศักดิ์เน้นนะครับขีดหลายกว่าหมูครับศูนย์หนึ่งเนี่ย ตรงๆเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ
สัญจรบ่วันแมันบ่พ่อสัญจรนี่บ่ย่านบ่พ่อ
หวย บ่ บ่ บ่บ่ยานบ่ต้องยานขีดสองตัวนี้ก็ได้
มาศูนย์ศูนย์มาสั่น
โอ้
สวนขีดสอง
ซับจอนบ่ต้องยาน
เอา
เส้นจอนไม่ต้องย่าน
แต่ว่าบางหนึ่งอะคือเอิ่นผมคือเป็นเน้นคักแต่ศูนย์ศูนย์เด้อว่าสั่นว่าซั่นเออ
เนาะ
เออว่าซักว่าศูนย์ศูนย์เด้อว่าซั่น
อืม เออศูนย์ศูนย์ก็
เออศูนย์ศูนย์คู่เดียวนี่ละ
แน่นอยู่บ่แห้งทอตัวดับ
แห้งกัน อืม
ตัวนั้นมันดับพร้อมศูนย์หนึ่งดับ
อื ม
แต่แน่น
ครับ
คือว่างหันเก้าศูนย์ดับ
ครับ
โอ้เก้าศูนย์
อืม เอา
สองเม็ด
งวดบางหนึ่งหังเขียนให้สองคู่เนาะ
เออสองคูณ
หาศูนย์กับเก้าศูนย์ว่าท่าน
หาศูนย์ก็เก้าศูนย์
เอาตัวเดียวแคนแคนโนดหาศูนย์ว่าท่านเก้าศูนย์นี่ตัด โอ้ยขันมาติดไปน้ำในเด้อนี่หาศูนย์
โอ้ย
หาศูนย์เก้าศูนย์ติดไปเด้อทั้งสอง
ถ้าสอง ถ้าสองตัวนึงยังบ่เล่นอยู่ผู้เล่นก็ได้
อ่า อื
คร
ม
สรุปแล้วงวดนี้ศูนย์ลงล่างอากลากเลย
อาอาญะ
อาญะ
สูตรของพ่อศักดิ์อายะ
เออ
อาญะ
ครับ
เอาพ่อบางบางเสี้ยนเขาว่าศูนย์บ่มีได้หลัง
เออเตเออ
คันไปไปบนได้อยุศูนย์น่ะ
เต
อ่า
คนละอย่าง
ของพ่อซัก
คนละอย่างแล้วพอ
คนละยี่ห้อ
นี่แล้วมันจะขึ้นไปบนครึ่งงวดที่แล้วนี่พ่อ
เบิงเบิงเดี๋ยวดูดูก่อนดูก่อนศูนย์อยู่บน
อ่า ศูนย์อยู่บน อืม
เดี๋ยวศูนย์อยู่บน
จะไปบนอีกแล้วเลขพ่อซักเนี่ยท่านผู้ชมเลขล่างเนี่ย อืม
โอ้ยศูนย์กับมีอยู่บเดน
บเด่นมันบ่บน
อยู่บนมีอยู่
นั่นแหละตัวบเด่นของพ่อซักกันละมันจะเป็นตัวเด่นนะ
เออขั้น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 เป็นมากก็เก้าศูนย์โอเกตศูนย์เก้าศูนย์เท่านั้น
เว้ากันด้วยตำราอีหลีนี่เว้าเว้าแนบ
เปิดตำรา
พอสักเอาตำรามาให้เบิ่งโดยเพราะว่ามีหลักฐานเนาะพ่อเนาะ
อ่า
โอ้ย หลักฐานมีพร้อม
เว้ากันด้วยหลักฐานด้วยตำรา
บ่แม่นเอ้ยบ่ได้เดาจักหน่อย
อ่า อ่า
แม่น
เออมีหลักฐาน
คุยคุยกันด้วยหลักฐาน
ถ้าอยากได้ตัวเดียวทำยังไงนะพ่อศักดิ์
ดูดูดู
พ่อศักดิ์
ทำเอา
อืมครับ
ทำเอา
นี่ล่างล่างมัน
เออ
มันดอกเก้าอ่อนอ้วนมันดอกเก้าสาม
อ่า
ครับ
งานบ่ฮะอุ้ยบ่แม่นดอกหนึ่งสี่งวดที่
อืม
หนึ่งสี่
แล้วนั่น
อืม
ครับ
บนนี่โอ้ล่างล่างหนึ่งสี่
ล่าง ล่างหนึ่งสี่
อืม
นี่
กระติดยืนเดี๋ยวพ่อหนึ่งกับสี่นั่นเด้
อันนี้ อันนี้ล่าง อันนี้บน มันดอกหยังบน
ครับ
บนออก
เก้า
เก้าเก้าศูนย์กันนั่นเด้
ออกเก้าศูนย์
ครับ
ที่นี่ล่าง
อืม
อันนี้บน
ล่าง อืม
ครับ
สูตรบน
นั่น
นั่นอยู่นั่นเบิดอายะ
อาญาอายุน้ำกันบ่ได้เดาได้ขั้นบ่เอาแม่มาตำล่ามาคือเฮ็ดบ่ได้
เอาพ่อซัก แสดงว่าเด่นล่างนี่คือศูนย์หนึ่งกับศูนย์ศูนย์นะท่านผู้ชมเด้อ
แมนแมน
แต่ว่าพอซักบอกกับเบาเท่านี่คือศูนย์ศูนย์เน้นเลยพอหันมาศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์กระซิบมันมากระซิบแล้ว
สัญจร มากระซิบแล้ว
ศูนย์ศูนย์
ไผล่ะกระซิบพ่อ
อ่า
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
อยู่นะ
โอ้อยู่นี่กระซิบแล้ว
ศูนย์ศูนย์
ภูเขาภูเขาอยู่นี่
อ
โอ
ละมันกระซิ
้ปูกระ
ืม
บแล้ว
สาวมากระปูขาวมากระซิบบอก
อืม
เออ
ศูนย์ศูนย์
เออมันกระซิบแล้ว
ปาดโถ
ผมว่าได้อพอศูนย์สูตรพ่อเนี่ยจะไปบน
บอด
ท่านผู้ชม
โบบนล่างเป็นล่างบนเป็นบน
ล่างเป็นล่าง เมื่อกี้ก็ล่างเป็นล่าง
มันเผลอเผลอแต่ว่าตามที่จริง
บนเป็นบนเผยมาไป
ตามที่จริงก็เป็นบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อืม
เผลอมันเผลอ
มันเผลอบอกเมื่อกี้
เอ้ยนี่
เอ
สูตรของเขามีนี่
อ เออ
นี่ อันนี้ล่าง
เออ
อันนี้บน
อืมนานเราชม อืม
สูตรของเขามันมี
ครับ
อืมเว้าแนวเอาตำราออกมาโลด
อืม
เอ้
เด้อ
รายการ
ยศูนย์บ่มีเลยอยู่
หลัก
ของแท้เนาะ
หน่วย
ฐานพ่อหลักฐาน
งวดที่แล้วศูนย์บ่มีอยู่หน่วย
อ่าหลักฐาน
เออ
พี่
อืม
หน่วยบนพี่จังมีนั่น
ครับ
ล่าง
อืม
จังใดบัดไปปล่อย มันสับสนมันสับสนตอนนั้นคือกันกับตอนนี้ล่ะสับสนว่า
อืม
หกดับหลักสิบไปปล่อยหกสามหกแปด
ครับ
มันดังหลักสิบแปดหกหกแปดก็ไปบ่ได้ มันก็แตกแหลกลงล่างบ่เห็นไหมเห็นไหม
ตอนนี้มั่นใจว่าพ่องวดนี่
มันใจ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างแน่นอน
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ค่ะ
แตกแน่นอน
อ่า
แน่นอน
กระซิบบอกแล้วดิพ่อ
กระซิบบอกแล้ว
กระซิบบอกแล้วสัญจรงวดนี้ อ่าศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ย้อนสันจอน
อ่ะ
ก็เลยว่าศูนย์ศูนย์
ขอ ขอให้ทั้งแม่ครัวครับวิได้ให้โชคแคปหน้าจอตรงๆเนี่ยเดี๋ยวแม่ครัวเพิ่นเปิดช่องใหม่
เอาเลยครับผม เอาครับ
FC เพิ่นสีดาเพิ่นเอาครับแคปหน้าจอเด้อนี่มาแน่นอนเพราะว่านอนเขียน
งวดหน้างวดหน้าไม่ปล่อย งวดหน้าไม่ปล่อย ถ้าปล่อยต้องเข้ากลุ่ม
เพราะอะไรเขากุ้มพ่อ
ร้อยเก้าเก้า
ปากขึ้นพวกปานบอกบอกแต่พวกเขากูพวกปานเพิ่นมีโทรศัพท์
แต่ว่ามีโทรศัพท์
กลุ่มใดที่
ลูกพี่ที่ซื้อมาให้อยู่บน
ล็อกแล้วบ่
กลุ่มเดียวกัน
ลูกพี่นอนอยู่บน
เอาโอเคไปเลย
สิหุ้นกันกับลูกพี่
ไป
ลูกพี่บอกเอาเขากลุ่ม
ยังบ่ทันสรุป
ลูกพี่สิ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
ซื้อโทรศัพท์มาให้
ค่ะ ฟังเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม พ่อศักดิ์เพิ่นให้แล้วสิบหน่วยสิบเป็นสิบล่างเป็นล่าง ให้ FC แคปหน้าจอไว้เด้ออ่า แม่ครัวกับบ่มีแนวสิฝากแนวใดกะ พูดถึงว่า FC ผู้ใด อยากเปิดดวงกับแม่ครัว โทรมาหาแม่ครัวได้ทุก 24 ชั่วโมงเด้อค่ะเด้อ 098 568 1108 ผู้ใดอยากเปิดโลกเปิดลาภอ่า เปิดโชคเปิดลาภกับแม่ครัว หรือว่ากับปู40โทรมาได้เด้อค่ะเด้อ เอาทายนี่สุดให้ FC เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย มีเงินมีทองเต็มกระเป๋าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ